สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทามแบบบอยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานของหัวจับดอกสว่านแบบ keyless chuck นะครับหรือว่าแบบมือบิดหมุนนะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่จะต้องการซื้อหัวจับดอกสว่านแบบนี้มาใช้งานนะครับซึ่งหัวจับดอกสว่านแบบ keyless chuck นะครับก็จะมีอยู่ในพวกสว่านไร้สายเกือบทุกรุ่นเลยนะครับผม ซึ่งก็ถ้าเราใช้งานได้ถูกต้องนะครับก็จะช่วยป้องกันเรื่องของ ปากสว่านล๊อคนะครับช่วยป้องกันเรื่องของเฟืองรูดหรือว่าสปริงหักได้นะครับผมซึ่งโดยส่วนใหญ่นะครับเวลาเราใช้งานเราเคยเห็นว่าเวลาใช้งานเนี่ยเมื่อเราใส่ดอกเข้าไปแล้วเราก็จะใช้ตัวเครื่องนะครับในการบิดล็อกสว่านนะครับแต่การใช้วิธีการอย่างนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้แต่ว่ามันจะเกิดปัญหาได้ในระยะยาวว่า ตัวพวกเฟืองเนี่ยอาจจะมีการรูดหรือว่าสปริงข้างในอาจจะหักได้เพราะว่าเครื่องในการบิดล็อกเนี่ยนะครับเวลาเรากดแต่ละคนน้ำหนักมือไม่เท่ากันนะครับกดเบากดแรงนะครับทำให้ สปริงเนี่ยหรือว่าเฟืองเนี่ยมีโอกาสที่จะรูดได้นะครับหรือว่ามีโอกาสที่จะทำให้ปากสว่านเนี่ยมีอาการล็อกได้นะครับวิธีการใช้งานหัวจับดอกสว่านแบบ keyless chuck ที่ถูกต้องนะครับเมื่อเราจะทำการใส่ดอกสว่านเข้าไปนะครับ เราก็ใส่ดอกสว่านเข้าไปนะครับ แล้วทีนี้เราก็ใช้แค่มือเนี่ยนะครับบิดหมุนธรรมดาเท่านั้นนะครับบิดพอแน่นนะครับผมซึ่งหัวจับดอกสว่านแบบ keyless chuck บางรุ่นนะครับที่ดีๆหน่อยเนี่ยมันก็จะมีเรียกว่าระบบกันคลายนะครับจะมีตัวล็อกนะครับ เป็นแก๊กแก๊กแก๊กอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมยี่ห้อดีๆนะครับซึ่งเวลาเราขันแบบระบบที่มีการคลายก็อย่าขันให้ ตัวกันคลายเนี่ยแน่นจนเกินไปนะครับให้เหลือเอาไว้บ้างนะครับเผื่อแก้ไขในกรณีที่มันเกิดอาการเรื่องของปากสว่านล๊อคเราได้ทำการแก้ไขได้ง่ายนะครับผมนี่เป็นวิธีการที่ใช้งานหัวจับดอกสว่านแบบ keyless chuck ที่ถูกต้องแล้วก็ป้องกันปัญหาได้นะครับการเอาออกก็ดึงออกธรรมดาปกตินะครับผมนี่ ซึ่งหลายคนก็อาจจะใช้ตัวเครื่องนะครับผมแต่วิธีการอย่างนี้นะครับเป็นวิธีการที่ถูกต้องนะครับ ซึ่งก็ตรงกับหัวจับดอกสว่านแบบมือบิดหมุนนั่นเองนะครับ keyless chuck นะครับผมนี่ก็จะช่วยป้องกันเรื่องของปากสว่านล๊อคเฟืองรูดหรือว่าสปริงหักได้นะครับ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็คิดว่าคงเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่เป็นมือใหม่นะครับใช้งานหัวจับดอกสว่านแบบ keyless chuck หรือว่าแบบมือบิดหมุนทุกๆท่านนะครับผมได้ใช้งานได้อย่างถูกต้องนะครับทำให้เราได้ใช้งานแบบนานๆเลยนะครับแล้วก็ไม่เกิดปัญหาเรื่องของปากสว่านล๊อคเฟืองรูดสปริงหักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับวันนี้ขอจบรายละเอียดในการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ